สวัสดีครับวันนี้ช่องมูเตลูนะครับจะพามาคุยกับใหญ่ชินบัญชรนะครับ ซึ่งในวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ใหญ่ชินบัญชรจะแจกพระสมเด็จ สองแสน องค์นะครับที่สวนน้ำของใหญ่ชินบัญชรนะครับ ก็วันนี้เราจะมาดูคุยถึงเรื่องพระสมเด็จที่ออกวัดระฆังนะครับ ว่ามีความเป็นมาอย่างไรในมุมของใหญ่ชินบัญชรนะครับ ศูนย์พระเครื่องของใหญ่ชินบัญชรนะครับ ถือว่าเป็นศูนย์พระสมเด็จที่ใหญ่ที่สุดในภาคกลางนะครับ แต่ถ้าต้องเป็นประเทศไทยนี้อยู่อันดับสองนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าของพระนะครับว่า มีโครงการแจกพระยังไงนะครับ และที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับเป็นพระสมเด็จวัด เกศไชโยนะครับออกวัดระฆังนะครับเดี๋ยวเราจะมาส่องเนื้อกันนะครับว่าเนื้อเป็นยังไงนะครับ ส่วนใครจะร่วมทำบุญเท่าไหร่นะครับใหญ่ชินบัญชร จะบอกให้นะครับว่าองค์ละเท่าไหร่นะครับ สวัสดีครับพี่ใหญ่ครับผม
ครับ
ก่อนอื่นนะครับต้องบอก เอฟ ซี หรือคนที่มาดูทางช่องนะครับ ถ้าไม่เชื่อว่าพระใหญ่ชินบัญชรเป็นพระแท้ หรือดูแล้วอาจจะไม่สบายใจนะครับ เปลี่ยนช่องตอนนี้เลย หรือถ้าดูแล้วคิดว่าพระใหญ่ชินบัญชรเก๊ ช่วยแชร์บอกเพื่อน เอฟ ซี ของคุณเลยนะครับไปแชร์ไว้ในเฟซใน YouTube ของในช่องของคุณเลยนะครับว่า อย่ามาเล่นพระแบบนี้ ทำไมพี่ใหญ่ถึงไก่ถึงกล้าแบบนี้มีแต่คนเขาบอกว่าเฮ้ยพระผมแท้พระผมแท้แต่ใหญ่ชินบัญชรบอกว่าเฮ้ยถ้าไม่แท้ช่วยแชร์บอกเลย
เหตุผลก็คือเราอยากให้ทุกคนสบายใจนะครับประเด็นแรกเลยต้องทุกคนต้องสบายใจ
อ่า ครับ
นะครับเสียเงินก็ต้องสบายใจ
ครับ
นะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราอยากให้ทุกคนเนี่ยแฟร์
ครับ
การแฟร์ในแต่ละครั้งเนี่ยคือแปลว่ามันต้องได้ใจกัน
แฟร์อ่า ครับ
นะคุณจะซื้อจะขายกันนะครับคุณต้องมั่นใจและเชื่อใจกันก่อน
ครับ
นะครับเราจึงทำศักยภาพเรื่องนี้นะครับเป็นประเด็นเลยว่ามั่นใจมาเช่าไม่มั่นใจแชร์ไปเลยว่าอย่าไปแตะอย่าไปเล่นอย่าไปนะ
ครับ
คือเหตุผลที่ทำสโลแกนตรงนี้ใหม่ถามว่าดีไหมมันก็ดีนะ ทำให้เพิ่มความมั่นใจ ถ้าแท้เราก็ซื้อถูกได้แต่ถ้าเก๊เราก็ไม่โดน
ไม่ต้องมาเออ
ถูกป่ะ
คือสำหรับสำหรับสำหรับคนที่จะมาโอ้ยถ้าเก๊ถ้าใหญ่คุณไปให้เขาอื่นดูปุ๊บก็ไม่ต้องโดนก็ไม่ต้องมาไม่ต้องมาเกี่ยวข้องเลย
เนี่ยมันแฟร์ไง อ่า อ่าแล้วเรามีศักยภาพเราตั้งศูนย์ของเรามาเนี่ยสี่ปีนะครับที่นี่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
อ่า อ่า ครับ ครับ ที่สี่ปีมีคนมาคืนพระไหม
ไม่มีครับ
มีมีคนมาเช่าพระเพิ่มไหม
อ่าส่วนใหญ่ มากันเรื่อยๆ
มาแล้วมาอีก
อ่าเพราะส่วนใหญ่ก็ อ่าจะบอกกันว่าต้องคนนี้แน่นอนเอกสมเด็จเอกสมเด็จอ่า
อ่ะ
ก็คือมาที่นี่เลย
เฮ้ยพี่ใหญ่ตอนแรกๆเป็นไงบ้างตอนแรกตอนตอนตอนแรกๆไม่มา
เอ่อไม่มั่นใจก็ยังก็ก็เหมือนจะจะจ้องจ้องเหมือนนักมวยอ่ะนะตั้งการ์ดเยียบเยียบไม่ต่อยสักที
ครับ ครับ
อ่าปัจจุบันเนี่ยแบบต่อยกันแรกเลย คือถ้าเขามั่นใจเราต้องทำความมั่นใจเชื่อมั่นให้เขานะครับ
ที่สำคัญคือเวลาใช้กล้องใช้กล้องกำลังขยายขนาดสูงนะครับเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าหรือ เอฟ ซี หรือคนสนใจได้เป็นอย่างดี
อืมมันมันตอบโจทย์ได้ไง
ครับ
อะไรที่มันตอบโจทย์ได้เนี่ยแล้วทำแล้วทุกคนเห็นแล้วทุกคนสบายใจเนี่ยผมก็สนับสนุนนะไม่ว่าไม่จำเป็นต้องเป็นที่ผมนะ
ครับ ครับ
คือที่ไหนก็ได้แต่ผมก็จะบอกว่าผมจะเป็นตัวเลือกตัวท้ายเสมอ
ครับ ครับ
ทุกครั้งนะผมไม่เคยครับที่ว่าเฮ้ยคุณต้องมาหาผมก่อนนะคุณไม่ต้องมาคนอื่นไม่เคยไปที่อื่นก่อนแล้วค่อยมานี่
คุณไปหา ไปที่คุณไปที่คุณมั่นใจที่สุด
อ่า
คุณใช้คุณเชื่อเซียนองค์คนไหนสมาคมชมรมไหนนะครับ ไปที่นั่นนะครับเพราะว่าคุณเป็นพวกคุณคุณสบายใจ
อ่ะ
ถ้าไปที่ไหนอยู่สมาคมไหนไม่สบายใจไม่ต้องไปเลย
คือ ผมพูดตรงๆนะเพราะเดี๋ยวนี้นะครับมีการโจมตีใส่ร้ายกันเยอะแยะมากมาย
ครับ ครับ
ถามว่าผมโดนไหมผมก็โดนแต่ถามว่าผมผมแคร์ความรู้สึกไหมผมไม่เอามาไม่เอามาลกสมองผมหรอกเพราะว่าเอาถ้าผมอะไรเอาเอามาความคิดของคุณมาใส่สมองผมนะผมปวดหัวตายเลย
ครับ ครับ ไอ้มีคนบอกว่าช่องนี้ชอบนำเสนอแต่พระเก๊นะครับ ผมไม่ได้ชวนคุณมาดูนะครับ ถ้าเก๊ก็อย่าไปเล่นอย่ามาดูไปห่างๆเลยมันง่ายดี
อืม ใช่
คือก็เงียบไว้แล้วก็ไปแชร์ต่อว่าช่องนี้พระเก๊อย่ามาแชร์อย่ามาบอกว่าช่องนี้พระเก๊นะครับโดนด่ากลับไปทุกคนยังมีกิเลสอยู่
อืม ระวังนิดนึงเวลาจะสวดพระกันหรือจะโจมตีใส่ร้ายนู่นนี่นั่นน่ะนะครับ
ครับ คือถ้าเขาเอาผิดถ้าเขาเอาผิดนะครับคุณโดนเหมือนกัน
ข้อกฎหมายมีนะ อืม อ่าเพราะว่า
เว้นแต่คุณไปประกวดพระแล้วเขาถึงตัดสินได้
อ่า นะครับก็ก็
ถ้าอยู่ๆถ้าอยู่ๆปุ๊บอะพระคนนู้นเก๊
มัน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 ก็เหมือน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 คนอ่าโดนหมายจับไปแหละ
เฮ้ยมันเหมือนอย่างนี้พี่ใหญ่ถ้าต่อยกันบนเวทีเนี่ยไม่ผิดกฎหมาย
อืม
แต่ถ้าคุณไปต่อยกันนอกเวทีนั้นโดน
อ่าทะเลาะวิวาท
อ่าเหมือนกับพระเหมือนกัน
ข้อกฎหมายเหมือนกัน
อ่า
แบบที่ผมพูดนำเสนอแหละ
อ่าครับ
คือตำรวจจับ
อ่า
เราไม่ได้บอกว่าผิดนี่แหละศาลเท่านั้นตัดสินแต่ตัดสินยังไง
อ่า ครับ ครับ
ถ้ายังก็ยังไม่ผิด
ครับ
เป็นแค่ผู้ต้องสงสัยก่อนแค่นั้นเอง
นี่ อ่าก็พี่ใหญ่วันนี้ทำไมจะนำอยากนำเสนอพระชุดนี้
คือเรานะครับประกอบกับเราเนี่ยจะมีงานนะครับ
ครับ
แจกพระตามสัญญาที่เคยให้ไว้
สองแสนองค์
นะครับ อ่าเรา ก็เป็นปีกว่านะกว่าเราจะได้คำพูดเนี่ยเต็มปาก
ครับ
อึดอัดมานาน
ครับ
วันนี้ขอระบายเลยก็คือสองแสนองค์เราทำตามสัญญาแล้ว
คือแต่แจกตั้งแต่แต่แจกตั้งแต่โควิด
ใช่มันก็เลยเลื่อนมาตลอด
ไม่ได้ ครับ
นะครับตอนนี้ก็คือนะครับกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
ครับ
นะครับทุกคนสามารถเดินทางได้แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้นแล้วนะครับสามารถประกอบกิจการนะครับเงินเริ่มพอจะมีเหลือก็มาแบ่งเช่าพระเราได้แล้วก็เราโปรเจกต์เราก็คือแจกฟรีสองแสนองค์เนี่ยแบบไม่มีเงื่อนไขนะอันนี้ต้องบอกเลย
ครับ ไม่มีเงื่อนไขเลย
คือคุณมาคุณก็ได้ได้พระกลับไปยกเว้นแต่คุณจะขอเช่าเอาไปฝากลูกฝากหลานอ่าอันนี้ก็อีกเรื่องหรือคุณอาจจะเช่าเพิ่มเติมอะไรก็ว่าไป
คือ มีคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคิดได้ยังไง ไอ้แจกฟรีส่งไปรษณีย์
อ่าอันนี้ไม่ทำอยู่แล้ว
คือคือในโลกนี้ประเทศไหนเขาไม่ได้จังหวัดไหนเขาไม่ได้ทำนะครับว่าแจกฟรีแล้วส่งไปรษณีย์ให้นะครับ
ต้องเดินทางไปรับด้วยตัวเอง
คือเขาเขาต้องการให้คนมาร่วมงานเขาถึงแจกฟรี
ใช่นะครับแล้วก็ไม่ได้บังคับว่าทุกคนจะต้องมาหรือไม่มา
อ่า อ่า
เราบอกว่าถ้ามาผมก็แจกไง
อ่า
อ่าแจกผู้ใหญ่ยันเด็กเหมือนเดิมกติกาเดิมเหมือนเดิม
ถ้าไม่มานะครับดูคลิปนี้นะครับคิดบ้างนะครับเวลาของแจกฟรีนะครับเขาอยากให้เราเขามาเที่ยวงาน
อ่าแล้วแล้วมาเนี่ยไม่ได้มาคุณได้สิ่งดีๆกลับไปศูนย์พระเครื่องคุณก็ได้ดู
มารู้จักกัน ครับ อ่า
อ่ะพญานาคคุณก็ได้มากราบสักการะ
ครับ
นะก็ใครใครใครสายสายงูเนี่ยสายงูสายมูเนี่ยคุณมาเลยนะครับเพราะว่าโอกาสเนี่ยนะครับงานใหญ่คนรวมตัวคุณจะได้จุดโอ้โหโฟกัสที่แบบว่ามีคนเยอะมากแล้วก็คือ
สายมู ครับ ครับ ครับ
มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าอลังการนะครับแล้วเรามาดูศักยภาพวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับว่า จะเต็มลานของผมหรือไม่ผมตั้งเป้าว่าไม่ต่ำกว่า สามหมื่น คน
อ่ะพี่ใหญ่ผมผมผมเคย เคยได้ยินพี่ใหญ่พูดคำพูดนี้ว่า พี่ใหญ่ไม่มีเงินแต่มีพระ
อันนี้เราบอกชัดเจนเลยตั้งแต่ตั้งแต่เราทำ
อ่าอันนั้นฟังนิดหน่อยพี่ใหญ่
YouTube ที่ระยองนะครับอ่าค่อนข้างจะนานละ
ครับ ครับ
นะตั้งแต่โควิดนะครับโควิดเข้ามาเลยนะ
ครับ
คือเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่มีไม่มีสตังค์
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยครับมีแต่พระ
ครับ
อ่าแต่มีคนปาหน้าว่าเราผลิตพระ
มีพระ
คนไม่มีตังค์มันจะผลิตพระได้ยังไง
ครับ
อ่าอันนี้ฝากให้ไปคิดนะครับเตือนสตินะครับสำหรับไอ้คนที่ใส่ร้ายผม
คือพระพระของตัวเองพี่ใหญ่เนี่ยมีบานสะไทยเลยไม่มีตังค์เลย
ไม่มีตังค์ จนมาทำ YouTube ขายได้เราจึงมีเงินมาสร้างเป็นพิพิธภัณฑ์แล้วก็เก็บพระโชว์เป็นระเบียบเรียบร้อย
ครับ นี่นะครับบาร
บางส่วนได้โชว์บางส่วนยังไม่ได้โชว์นะ
นี่เป็นบารมีสมเด็จโต
อ่าเห็นไหมก็
ช่วยได้จริงๆ
ก็เป็นอะไรที่พลิกชีวิตนะครับไม่มากก็น้อยหลายคนก็ประสบความสำเร็จนะ
เฮ้ย เฮ้ย มันมีคนปากไม่ดีไหมพี่ใหญ่ว่าพระองค์ละพันสมเด็จมันต้ององค์เป็นแสนเป็นล้านถึงแท้
ใช่อันนี้มันอันนี้มันไอไอเราเรารู้กันมานานแล้วเราก็โดนเหมือนกันแต่ถามว่า
พระสมเด็จแท้ต้ององค์เป็นล้านองค์เป็นแสน
ถาม ถามว่าใครซื้อเขาบอกว่าแท้ต้องเดินเข้าหาเซียนเนี่ย
อ่า อ่า
แล้วเซียนเป็นใครผมต้องเดินไปหาเขา
คือหลายคนบอกว่าต้องไปหาเซียนชื่อนู่นชื่อนี่นะครับ ไอ้ถ้าเซียนคนนั้นเป็นพ่อคุณนะครับเดี๋ยวจะไป
อืม
ก็เซียนคนนั้นเขาไม่ใช่พ่อของคุณแล้วก็เราก็ไม่ได้พึ่งพาเรา
ไม่ได้รู้จักกันเลยนะครับแล้วเราจะไปหาเขาเพื่อ
เออ เออ
อ่ะไม่เกี่ยวกันเลย
แล้วบอกทำไมใหญ่เอ้ยต้องไปเสนอคนนี้เนี่ยจะเป็นเป็นองค์
ผมพูดตรงๆเลยนะพูดต่อหน้าคลิปนี่เลยที่เราทำกันเนี่ย
อ่า อ่า
ทุกวันนี้ผมไม่ได้ขายเซียนนะ
อ่า
ผมขาย เอฟ ซี อย่างเดียวอะ
แต่บางคนแอบจะเอาของเราไปขายเซียน
อ่ะเยอะเยอะอันนี้เยอะเยอะ
แล้วพอพอเอาไปอยู่ในมือเซียนครับคุณอาจจะโดนพระเหล่านี้นะครับจากจากที่นี่สามพันสี่พันห้าพันพอกลับไปอยู่ในมือเซียนครับหลักแสนหลักหมื่นหลักล้าน
อืม อ่านะครับก็เห็นเห็นเห็นมีอะไร เห็นเยอะเห็นมาเยอะนะครับแล้วก็รู้มาเยอะ
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องจริงทั้งหมดแต่ก็อย่างที่พูดนะครับ
ครับ
คุณต้องเช่าแบบที่สบายใจ
ครับ
นะครับเช่าหวังว่าจับถูกขายแพงหวังฟุกนะครับคำว่าฟุกไม่มีนะครับ
ครับ
อ่าประชากรเราเจ็ดสิบกว่าล้านคนนะลดรางวัลที่หนึ่งอ่ะมีกี่คนเอง
ไอเด็กอ่าคุณบอกว่าพระแท้ต้องขายได้นะครับ ไม่ใช่นะครับ พระเก๊ขายง่ายกว่า
จริง
แล้วก็ได้กำไรมากกว่าขายพระแท้นะครับ
พระแท้นี่เหนื่อยเลยเชื่อผมดิขายยากมาก
คือ คือพระแท้พระแท้เนี่ยพระเก๊นะครับแค่คุณซื้อไปนะครับแล้วมาคืนเขานะครับ สมมุติซื้อไปล้านหนึ่งนะครับเขาคืนเจ็ดแสนนะครับ ใครบอกว่าขายพระแท้ไม่ได้กำไรได้กำไรสามแสนถ้าซื้อล้านหนึ่ง
อืม
เพราะว่าเป็นกฎของเขาแต่ใหญ่บัญชีบัญชรเคยมีนโยบายคืนเต็มยังตามเต็มจำนวน
สมัยก่อนนี้
มีมีเซียนบางคนนะครับแถวแถวบางใหญ่ซื้อครับ
สมัยก่อนนี้ก็เอนตี้เรา คือซื้อซื้อเต็มขายเต็ม
ครับ
นะคืนเต็ม
ครับ
นะครับก็จนมีปัญหากันแล้วก็เลยยกเลิกตรงนี้ไปแล้ว
ครับ
อ่าเพราะว่าหนึ่งคือพระมันไม่ได้กลับมาสภาพนั้น
อ่า
อ่าก็เลยหยุดนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
เช่าแบบที่สบายใจขายกันหลักพันเนี่ยเอาง่ายๆเอาแบบได้ตังค์แน่ๆนะแท้ทันตรวจสอบได้ต้องที่ของเรา
ครับ ครับ
เพราะส่วนใหญ่ ไม่มีคำพูดอะไรเลยมีแต่มีแต่ลมปากเวลาเขาพูดอย่าไปสนใจดูพระเป็นเกณฑ์
ไอ้เขาเขาเขาจะใช้นี่พี่ใหญ่ เขาจะ ตั้งเงินบังตาคุณไว้
ก็ล่อ
นี่นะครับ
ล่อโอ้ยเนี่ยไอ้นี่ซื้อแน่มันมีเงินทุกคนมีเงินนะครับมีมากมีน้อย
อ่า อ่าอ่า ครับ
นะแต่อย่าไปหลงนะครับว่าเขาจะซื้อคุณนะสมมติว่าคุณหยิบโคตรแท้ไปเลยเนี่ยเขาอาจจะซื้อหมื่นหนึ่งก็ได้
ครับ ครับ
แต่เงินนั้นยังอยู่เป็นก้อนโชว์ไอ้คนต่อไป
ครับ
นะก็คือว่าโชว์โง่อ่ะพูดง่ายอ่าง่ายๆ
อ่า อ่าสมเด็จวัดเกศไชโยออกวัดระฆังเป็นมายังไงของพี่ใหญ่เดี๋ยวเราผมจะครับ
คือ มันหลักการง่ายๆเลยนะครับอ่าสมเด็จเนี่ย
ครับ
ก็หลายคนก็ยังทราบกันดีนะครับอ่าจะจริงเท็จประการใดเนี่ยเราอ้างอิงจากตำรานะครับ วัดเกศชัยโยนะครับก็เป็นวัดที่สมเด็จพระจันทร์โตเป็นผู้สร้างเช่นกัน นะครับแล้วมีการบรรจุกรุก็คืออ่าของวัดเกต วัดเกตเนี่ยมีเฉพาะนะครับก็จะมีประกอบไปด้วยนะอ่าเจ็ดชั้นนิยมหกชั้นตันอกตลอดนักเลงโตเขาบวงเนี่ยเยอะมากมายเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นอีกเนื้อหนึ่งเพราะว่าอย่าลืมว่าเป็นพื้นที่เขตอยุธยาเป็นรู้สึกว่าจะเป็นพื้นที่ต่ำ
ครับ
น้ำท่วมบ่อย พระที่อยู่ในกรุนะครับอ่าสมเด็จโตท่านก็คงคิดแล้วแหละว่าอ่าวันข้างหน้าเนี่ยน้ำต้องท่วมพระจะต้องอ่ากร่อนเรื่องอะไรก็แต่แต่มีการ
ครับ
กรรมวิธีพูดง่าย
ครับ
ทำให้พระแกร่งอยู่ในน้ำได้
ครับ
นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะว่าอ่าผมก็ได้คุยนะครับแล้วก็พูดคุยกันหลายๆกลุ่มนะครับเกี่ยวกับมวลสารสำคัญ
ครับ ครับผม
นะครับอ่ะดูง่าย
เดี๋ยวเราจะหยิบ ไอลักษณะนี้มีกี่ชั้นมีพิมพ์อะไรเนี่ย
อ่าจริงๆแล้วอ่ะเนี่ยอันนี้เป็นของวัดเกตวัดเกตเนี่ยนะครับอ่าเขาจะเรียกว่าอ่าเจ็ดชั้นบ้างเก้าชั้นบ้างนะครับแต่เราก็จะไปดูว่าอันนี้คือเป็นพิมพ์นิยมนะครับอะไรที่เป็นพิมพ์นิยมถามว่ามาตรฐานไม่มีนะคำว่านิยมมันเป็นแค่ลมปาก
ครับ ครับ ครับ
พระที่เขาทำมาเขาไม่ได้บอกว่านิยมไม่นิยมแต่คุณมาแบ่งกันเองว่านิยมแบบนี้ไม่นิยมแบบนี้
ไอ้แค่บล็อกนะครับไอ้คนทำบล็อกไม่ได้บอกว่านิยมไอ้เซียไอ้เซียนนะบอกบล็อกนิยมบล็อกไม่นิยมนิยมเฉพาะคุณคนเดียวนะครับ
อ่าเพราะฉะนั้นเอาเนื้อให้เป็นเกณฑ์เดี๋ยวเราจะสุ่มขึ้นไปนะครับให้ดูเนื้อกันนะครับว่าเเนื้อหามันเป็นประมาณไหนนะครับเดี๋ยวจะให้ดูสององค์แล้วอาจจะคุยเยอะนิดนึงนะครับ
ครับผม ครับผม
อ่ะเดี๋ยวจะให้ทดสอบนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อกัน
อ่ะ เหตุผลว่าทำไมพิมพ์นี้ถึงเป็นที่นิยมของอ่าวงการพระเครื่อง
ครับ
ต้องบอกเลยนะว่าวงการพระเครื่องเนี่ยนะครับ ไอ้ที่ดีมันก็มีไอ้ที่พิเรนก็มีไอ้ที่แบบว่าอุปโลกก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ พระนะครับ ทุกครั้งที่เรามีการบอกสอนให้เรียนรู้เกี่ยวกับพระสมเด็จนะครับจำไว้เลยนะวัดระฆังกับวัดเกตเนื้อหาจะแตกต่างกันมาก
ครับ
วัดระฆังจะเป็นเนื้อหยาบ วัดเกตจะเนื้อละเอียดเหมือนบางคุณพรหมเลยบางคุณพรหมก็เช่นกัน
ครับ
นะครับบางคุณพรหมเนื้อละเอียดวัดระฆังเนื้อหยาบจำให้แม่นนะครับจำคำนี้ไว้นะครับส่วนจะเป็นพิมพ์อะไรอย่าเพิ่งไปใส่ใจเอาเนื้อแบบนี้ให้ได้ ไม่จำเป็นต้องใกล้เคียงกับเรา
ครับ
นะครับ จัดฝ่าเราก็ได้อ่อนฝ่าเราก็ได้แต่อย่าให้มันพิสดารนะถ้าเมื่อไหร่ที่มันพิสดารเนี่ยโอกาสที่ท่านจะพลาดก็มีนะครับเดี๋ยวเราผมจะขยับให้ดูนี่
ครับ ครับ ครับ
นี่ก็คือสิ่งที่มีการแตกลานนะครับอ่ามวลสารการยุบเซตตัวนะครับแล้วก็ไอ้คราบน้ำตาลเข้มเนี่ย
ครับ
การขับน้ำมันตั้งอิ่วน้ำผึ้งน้ำอ้อยให้เดาได้แบบนี้เลยนะ
ครับ
คือเราพยายามจะให้เดาให้ฟางๆ
ครับ
เพราะเราถือว่ายุคต้นยุคกลางยุคปลายเขามีการใช้น้ำผึ้งน้ำอ้อยน้ำมันตั้งเอว
ครับ
นะครับหรือน้ำมันจันทร์อะไรก็แล้วแต่ ให้สันนิษฐานแบบนี้ก่อนอย่าพึ่งไปบอกว่าแบบนั้นไม่มีแบบนี้ไม่ใช่มีคราบเน่า อ่าก็มีคนก็บอกว่ามีเน่ามันเน่าไหมมันก็เน่าแต่มันเน่าย่อยสลายกับเกี่ยวกับพวกอ่าเกสรดอกไม้เท่านั้นแต่มันจะไม่เน่าในเนื้อพระไม่มีนะ ไปเวลาเขาพูดอ่ะท่านต้องตั้งใจฟังนะบางทีเฮ้ยคราบเน่าใช่คราบเน่าก็คือมันย่อยสลายนะครับส่วนไอ้ที่มันไม่เน่าอ่ะก็คือพระนะเพราะเป็นเนื้อผงพุทธคุณทั้งนั้นนะครับนี่คือสิ่งที่เราเอามาพูดคุยกัน
ครับ
แล้วดูนี่ ผมจะบอกเสมอนะครับเกี่ยวกับอ่าชั้นองค์พระเนี่ย สังเกตดีๆนะครับไม่ได้ไม่ได้ชี้ตำหนินะ
ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะคล้ายๆเหมือนแข้งหมอนนะนะจะขึ้นเป็นนูนเลยนะนูนเลยนะเป็นนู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 นลงมาเลย
ครับ
ของแท้นะครับมันจะต้องนูนแต่ของเก๊เนี่ยพระมันจะตื้นเพราะว่าเขาได้ซื้อพระตัวนี้ไปแล้วก็ไปกดแม่พิมพ์ทำให้พระเล็กหรือมีขนาดที่ผิดรูปเดิมนะครับอันนี้ต้องระวังนะเพราะฉะนั้นเวลาเตือนกันเนี่ยฟังไว้นะครับไม่ต้องไม่ต้องเชื่อผมเอาฟังหูไว้หูแล้วกันง่ายดี
ครับ
นะเราก็จะเห็นเนื้อ ท่านสังเกตดีๆนะครับเนื้อพระเนี่ยจะไม่ตึงจะเป็นสูงๆต่ำๆเหมือนผิวมะกรูด
ครับ
อันนี้คือจุดสำคัญเลยนะส่วนเรื่องมวลสารมีมากมีน้อยเราต้องวิเคราะห์ว่าดำแดงเขียวฟ้าน้ำเงินคำเทามีไหมไอดินเจ็ดท่าเจ็ดป่าเจ็ดสะเจ็ดเมืองนะ มันก็อยู่ในนี้แหละครับมันจะประกอบด้วยอะไรผงศิลาธิคุณนะครับอ่าโปรตีนนี่สิงเหมงมหาราชผงคือมันก็จะอยู่ในนี้ขึ้นอยู่กับว่าหลวงปู่ท่านจะโรยยังไง
ครับ
นะหยิบโรยหยิบโรยเพราะว่าไม่มีเครื่องตวงวัดอันนี้ต้องย้ำนะบางคนบอกว่ามันต้องมีเยอะใช่มันก็มีเยอะมีมากมีน้อยมันอยู่ที่การหยิบแล้วโรยลงไปในในในครกแล้วก็ตำบดตรงไหนที่มันละเอียดมันก็จะละเอียดตรงไหนที่หยาบมันก็จะหยาบบางองค์เนี่ยนะครับมองอีกซีกหนึ่งละเอียดอีกซีกหนึ่งหยาบอีกซีกหนึ่งมวลสารเยอะอีกซีกหนึ่งไม่มีมวลสารนะมันก็กลับไปกลับมานี่แหละแต่ว่าคนเราเนี่ยไปอุปโลกนะครับไปชี้ว่ามันต้องเป็นเนื้ออย่างนั้นเป็นเนื้อเป็นก้อนแบบนี้คือเขาขายพระเขาเขาก็ต้องพูดแบบนี้
ครับ
แต่เราอะสอนให้แบบนี้
ไอ้ที่พูด ไอ้ที่พูดนั้นไม่เคยส่องกล้องให้ดู
เพราะว่าเราก็ไม่เห็นแบบนี้ส่วนใหญ่ทำหนังสือขายสมัยก่อนก็คือหนังสือสมัยนี้เขาไม่ดูหนังสือนะครับ
ครับ ครับ
สมัยนี้เขาไม่ดูหนังตามกลางแปลงนะครับเขาดู
ครับ
YouTube
ครับ
เพราะฉะนั้น YouTube เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเวลาเผยแพร่ YouTube เนี่ยสามารถเผยแพร่ได้เยอะดีที่สุดแล้วก็คือจดจำให้มากสุดและ YouTube ไม่เคยลบออกนะครับยกเว้นแต่เราไปกดออกเองนะ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้น จงเชื่อในสิ่งที่เราเผยแพร่อย่ามองปากคนนะครับให้ดูพระเป็นเกณฑ์นะครับนี่ก็คือหลักการเลยนะเนี่ยเนื้อต้องประมาณนี้
ครับ
จำไว้ให้แม่น ถ้าเจอที่ไหนถูกกว่า แล้วได้เนื้อแบบนี้เช่าไว้เถอะครับ
ครับ
นะครับจะหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นเช่าไว้เก็บไว้นะครับเป็นประโยชน์วันข้างหน้าวันข้างหน้าพระชุดนี้นะครับจะมีราคามูลค่าเนี่ยนะครับ
ครับ
สูงจนแบบว่าน็อกเอาท์อ่ะนะครับคือเคยได้ยินไหมครับแลนสไลด์อ่ะน่าจำไว้คำว่าแลนสไลด์นี่สำคัญนะ อ่ะมาดูองค์ที่สองเลยครับอ่า นะเราก็ยังให้ดู
เอ้ย พี่ใหญ่เดี๋ยวก่อนก่อนจะข้ามไปตอนนี้เปิดองค์เท่าไหร่อันนี้
อันนี้เราจะอยู่ในโซนของโปรเจกต์อ่าที่เราทำบุญนะครับก็คือสามพัน
ครับ สามพัน
อ่าเฉพาะวันนี้จนถึงวันที่
ยี่สาม
ยี่สิบห้าอ่าประมาณยี่สิบห้าก็คือเลทนิดนึงนะครับไม่น่าจะเกินจากนี้นะแต่วันสุดท้ายน่าจะเป็นวันยี่สิบสามถ้าพระอยู่นะ
ครับผม ครับ
แต่ถ้าพระมาอยู่เนี่ยอ่าก็ไม่รู้ช่วยไม่ได้ใครมีกำลังก็เช่าได้เรารายได้จากการเช่าพระในครั้งนี้นะครับ
ครับ
เราจะสร้างโดมนะครับให้กับพ่อปู่แม่ย่านะครับต้องใช้แบบอ่าเสา เหล็กไอนะครับ
ครับ
คือเป็นโดมหลังคาแมนชีต
ครับ
นะครับเวลามากราบไหว้สักการะเนี่ยนะครับอาจจะได้ไม่ต้องร้อนกันนะครับเดี๋ยวเราจะปรับพื้นนะครับเป็นพื้นหญ้านะปูพรมกันเลยนะครับแปลว่าไม่ร้อนฝนตกฟ้าร้องนี้ไม่ต้องกลัวนะฟ้าฝนสบายแน่นอนเพราะฉะนั้นเราถึงเอาพระชุดนี้นะครับ
ครับ ครับผม ครับ
ออกให้เนี่ยทั้งหมดสามพิมพ์
ครับ
นะครับพิมพ์แรกก็คือนะครับพิมพ์ใหญ่พระประธานนะครับหน้าเทวดานะครับส่วนพิมพ์ที่สองก็จะเป็นพิมพ์ของวัดเกตออกวัดระฆังนะครับนี่ก็คือพิมพ์ที่เราตั้งใจเอามาออกให้นะครับนี่
ครับ ครับ
เห็นเนื้ออย่างนี้ก็ลองพิจารณาแล้วลองตัดสินใจดูว่า ท่านกล้าเสี่ยงเงินไหมในการทำครั้งนี้นะครับเพราะถือว่าพระชุดนี้นะครับไม่เคยออกให้ใครครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับดู
ครับ
YouTube แล้วนะครับอยากจะได้นะครับแอดไลน์เบอร์โทรผมได้เลยนะครับทักเข้ามา
เบอร์โทรเบอร์โทรพี่ใหญ่อยู่ด้านข้างนี่นะครับ
อ่าแล้วก็ช่องทางติดตามผมนะครับผมก็จะไลฟ์ใน Facebook ของผมก็คือ เอฟ ซี ใหญ่ชิมชร YouTube ผมก็อ่าใหญ่ชิมชรเหมือนกันก็เราไปดูกัน
พี่พี่ใหญ่พี่ใหญ่ไลฟ์ไลฟ์สดพี่ใหญ่ไลฟ์ไลฟ์ตอนไหนหรือไลฟ์
ผมไลฟ์ไลฟ์ตอนตอนช่วงเย็นนะครับช่วงเย็นนะ Facebook ผมนะ
ถ้าถ้าเป็นตอนเช้าเช้านี่ไลฟ์อะไร
อ่าเช้าเช้าที่จะบางทีแล้วแต่อารมณ์ว่าจะว่างไหม
ครับ
ถ้าไม่ว่างส่วนใหญ่ผมก็จะตัดไปอยู่เย็นเลย
ครับ
อ่าก็จะแบ่งพระกันอ่าวันละสิบองค์
ครับ
ไม่เยอะนะครับห้าองค์บ้างสิบองค์บ้างอยู่มาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ก็อ่าเราจะเน้นไปทาง
นี่
YouTube มากกว่านะครับส่วนใครที่ชอบติดชอบติดตามเราอ่ะก็
ครับ
Facebook เราเลยนะครับก็จะเห็นความเคลื่อนไหวเราตลอดแต่
ครับ
YouTube เนี่ยนะครับคือมีหน้าที่เผยแพร่นะครับไม่สามารถจะลบหรืออ่าอะไรได้สามารถไปนั่งดูได้นะครับก็
ดูย้อนหลังได้
ไปไปดูไปเห็นแล้วก็มันก็ดีครับเป็นประโยชน์เพราะว่าสิ่งที่เราพูดเราสอนนะครับ
ครับ
เราสอนแต่ในสิ่งที่ดีๆนะครับไอ้สิ่งไม่ดีอย่าไปจดจำมันคำพูดบางทีเนี่ยอาจจะไม่เพราะสนอหูนะครับก็ขอประทานอภัยทุกคนด้วยเพราะว่าเราเป็นตัวของเราเองนะเพราะว่าส่วนใหญ่เราคุยเราคุยกันแบบตรงไปตรงมาไม่อ้อมไม่มีเชิงไม่มีเหลี่ยมกับใคร
ครับ ครับ ครับ
นะครับชอบก็เช่าไม่ชอบก็ไม่ต้องเช่านะครับอยากมาดูแล้วก็ยินดีบอกสอนแต่ต้องมาด้วยแรงศรัทธาเท่านั้นนะครับถ้ามาด้วยพาณิชย์เราไม่แนะนำนะครับเพราะว่าอ่าถ้าท่านบอกว่าหวังซื้อถูกไปขายแพงนะครับท่านไม่ต้องมาหรอกครับท่านมาไกลๆอยู่แถวอยู่แถวกรุงเทพก็พอ
ถ้า ถ้าถ้าซื้อถูกขายแพงนะครับเซียนเขาส่งลูกน้องมาแล้ว
โอ้ง่ายกว่าครับนะเพราะว่าดังขนาดนี้นะครับโอ้
ครับ ครับ
ไม่ต้องพูดเยอะนะครับอย่างนี้นะอ่ะเดี๋ยว
พี่ใหญ่ที่เราเห็นนี่มีมีเม็ดส้มไหมอันนี้ชุดนี้
อ่าพระทั่วทั่วไปนะก็เราก็จะเห็นนะ ก็จะมีอ่ามีม่วงมีเขียวอย่างเงี้ยมันก็จะหลบหลบกันอยู่นะครับเป็นจุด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 อย่างเงี้ยคือจะจะกระจายไปทั่วองค์พระมากน้อยอ่าบางคนบอกว่าผมอยากได้นี่เยอะผมไม่ได้คนทำพระนะครับผมจะต้องใส่นี่ตามคุณไม่ใช่ย้ำนะครับพระเนี่ยมันมีมากมีน้อยแต่ขออย่างเดียวขอให้มีทุกองค์นะครับจะมีไอ้นี่มากหรือจะมีไอ้นี่น้อยก็ว่ากันไปในในกระบวนการดีกว่า
ครับ ครับ ครับ
เพราะเวลาเราคุยเรื่องพระทุกครั้งเราจะทำการทดสอบด้วยกล้องขยายเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะ
หยดน้ำยา
อ่าเทคให้ด้วยนะครับเทคให้ด้วยนะครับจะได้สบายใจนะครับอ่ะนี่เลยเนี่ยน้ำยาเตรียมพร้อมพระพร้อมนะครับ
ครับ คุณไปที่ไหนนะครับก่อนจะตัดสินใจซื้อพระจากใครสักองค์นะครับ ถ้าองค์เกินหลักหมื่นนะครับช่วยส่องช่วยส่องกันหน่อยนะครับทั้งเหรียญนะเนี่ย
คือจะได้เห็นกันไงเวลาเวลาคุยกันเรื่องพระเนี่ย
ครับ
เนี่ย เนี่ย คือพยายามทุกทุกสำนักเขาจะบอกว่าต้องเป็นฟองใหญ่เพราะว่าปูนหอยจะถึงไม่ถึงขึ้นอยู่กับตรงนี้
ครับ
ส่วนใครที่บอกว่าขมิ้นผมไม่ได้บอกว่าดีไม่ดี ก็แล้วแต่ความเชื่อบางคนหยดเหลืองบางคนหยดแดงก็ว่ากันไปเพราะปูนแต่ละชนิดต้นกลางปลายก็ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลาดูพระ
ครับ
เอาหลักวิทยาศาสตร์เข้ามาแทรกซึมให้มากที่สุดมาคุยกันเวลาคุยกันเนี่ยคุยก็ต้องให้แบบให้รู้เรื่องว่าพระอะไรเมื่อเราเห็นแล้วสิ่งที่เราอยากได้ความรู้นั่นก็คือ ภาพที่มันออกมา
ครับ
แล้วคำพูดทุกคำพูดนะครับเราพูดแต่ความจริงใจนะครับดูไว้เป็นนะครับวิทยาทานดูไว้เป็นนู่นนี่นั่น
ครับ
มันจะได้เป็นประโยชน์นะครับเจอแบบนี้หยดได้แบบนี้ ซื้อไว้จะหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนซื้อไว้เลยเพราะวันข้างหน้าพระชุดนี้จะแพงที่เป็นลักษณะที่เราเผยแพร่นี้นะ
ครับ
คือไม่ได้บอกให้เชื่อไม่ได้บอกให้เช่าแต่เป็นแนวทางในการบอกสอนนะครับอ่าชอบศรัทธามาได้มาหาเราได้ตลอดนะครับ
ครับผม นี่ลักษณะของการฟองนะครับ
อ่านะค่อนข้างจะชัดเจนนะครับนะครับชัดเจนแล้วนี่ก็อย่างที่ผมได้เรียนนะนะพระเนี่ย พระแท้นะไม่จำเป็นต้องแพงนะครับพระแพงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยผมเห็นโอ้โห
ครับ พระแพงอาจจะไม่แท้
ผมเห็นแล้วแต่ละคนเนี่ยเจ็บเลยบอกตรงๆนะครับเจ็บอ่ะ เห็นเนื้ออย่างนี้ จำไว้ เช่าได้เช่านะครับและโปรเจกต์แบบนี้ดีๆแบบนี้นะครับเราจัดให้เฉพาะวันนี้จนถึงวันงานนะครับพ้นจากวันงานนะครับองค์ละแสนนะครับเพราะฉะนั้นมีกำลังในการร่วมบุญในกับเราเนี่ยนะครับทุกครั้งโปรเจกต์เราชัดเจนที่สุดเงินทุกบาททุกตังค์เนี่ยเราจะไปลงไม่เคยเอามากินใช้นะครับเราทำสวนน้ำนะครับทำศูนย์พระนะครับทำองค์พญานาค ซื้อที่จอดรถเพื่อไม่ให้ผลกระทบรอบข้างเพราะว่ามีการร้องเรียนเรื่องการจอดรถตอนนี้เราซื้อที่ได้สองแปลงก็คือสามารถเอารถเข้ามาจอดนะครับโดยที่ไม่ได้ไม่ได้คิดสตางค์นะก็คือคุณจอดฟรีแหละเราก็ไกล่เกลี่ยเรียบร้อยนะครับจนฝ่าเราจะหางบไปเทคอนกรีตนะครับเพื่อไม่ให้มีการเลอะเทอะรถของท่านล้อด้วยองโคตรอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยล้วนแต่เป็นทรัพย์ของเราจริงแต่ทุกคนได้มีส่วนร่วมนะครับเวลาไปไหนมาไหนเราจะได้คุยได้เราก็มีส่วนร่วมในการทำครั้งนี้อย่างร่มนะครับร่มของปู่ย่าเนี่ยเราก็บอกเลยว่ามันเป็นโดมนะครับหลังแม่นชีตใช้เหล็กมหาศาลเหมือนกันนะครับใช้งบเนี่ยเป็นประมาณสองล้านเราจึงเอาพระชุดนี้นะครับออกมาเพื่อให้ เอฟ ซี ครูอาจารย์เนี่ยได้ร่วมกับเรานะครับ โดยเราจะระบุชัดเจนนะครับภาคสมัครใจเมื่อท่านสมัครใจอยากจะร่วมนะครับมาแล้วไม่ร้อนไม่โดนฝนนะครับท่านก็มาได้เลยนะครับคุณจะได้คุยได้นะครับทุกคนไม่ร้อนคุณก็ได้อานิสงส์ไปเหมือนกันทำบุญไม่จำเป็นต้องทำที่วัดทำที่โรงเรียนทำที่ไหนก็ทำได้นะครับแม้แต่ขอทานเดินข้างถนนท่านก็ทำได้ทำไปเถอะครับบุญนะครับมันจะติดตัวท่านไปเงินนะครับ ต่อให้ท่านมีล้นฟ้านะครับท่วมตึกนะครับท่านก็ไม่สามารถเอาไปได้นะครับสุดท้ายท่านต้องทิ้งภาระไว้คนข้างหลังนะครับทะเลาะกันแย่งมรดกกันมีตัวอย่างเยอะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นฝากให้คิดนะครับมีเงินนะครับทำในสิ่งที่ถูกต้องทำในสิ่งที่เราใฝ่ฝันทำสิ่งที่เราอยากได้ฝากไว้คิดเกี่ยวกับเรื่องอ่าการเช่าหาพระไม่จำเป็นต้องเช่าเยอะนะครับคนละองค์สององค์แค่นี้เราก็ดีใจแล้วนะครับนี่ก็ฝากไว้นะครับ
อ่ะ
อืม
เอาสุ่มอีกอีกองค์หนึ่ง
อ่ะโอเค
สุ่มส่วนกันสดๆเลยนะครับ
อ่ะแล้วก็จะเป็นพระอ่าแก่แก่ไอ้พวกเกสรนะครับ
ครับผม
อ่าหรือผงพุทธคุณนะครับอ่าพระก็จะสีจะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับเราแต่เราจะเห็นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดู
นี่นะครับ
คร่าวๆนะเนี่ยก็จะมีเห็นพวกเม็ดสี
ครับ
นะครับแล้วก็การเซตตัวลาดำเนี่ยท่านจะเห็นอย่างเงี้ยลาดำเห็นไหมลาดำเนี่ยลาดำแล้วก็ท่านจะเห็นคล้ายๆเหมือนกรวดเหมือนทรายเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
นี่คือผงพุทธคุณนะครับที่ตอนแรกๆเนี่ยยังเป็นผงที่เขาตำมาแล้วก็มาโรยปรากฏว่าไปจับตัวเป็นก้อนนะครับพอนึกออกนะครับเพราะว่าพอจับตัวเป็นก้อนแล้วมันจะแข็งนะครับพระร้อยหกสิบปีนะครับอย่าลืมนะครับเราจะต้องเห็นอะไร
ครับ ครับ ครับ
นะครับไม่ใช่ไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ยอันนี้แม่เหล็กดูดติดดิพี่ชัย
อ่าตัวนี้จะไม่ติดครับเพราะว่าไม่อ่าจากการซูมเนี่ยไม่มีเกี่ยวกับอ่าโรเดียม
ไม่ติดหรอ ครับผม
อ่าหรือแร่เหล็กไม่มีนะครับ เนี่ยก็เห็นไหมก็จะทุกคนก็จะเห็นเนื้อหาเยอะมากคือเราจะเน้นเนื้อเป็นหลักนะเวลาดูพระส่งพระเนี่ยเอาเนื้อเป็นเกณฑ์เลย นะครับเนื้อถ้าได้อย่างนี้นะ ผมพูดเลย อ่าเช่าได้ไม่ต้องไม่ต้องเสียตังค์เลยนะครับ
ครับ นี่นะครับ พี่ใหญ่ คนวันงานนี้รถจอดหรืออะไรยังไง
อ่าประจำพันนะครับเกี่ยวกับวันงานนะครับงานเราเนี่ยนะครับวันที่ยี่สิบสองเนี่ยจะมีการละเล่นนะครับมีร้านค้ามาลงเยอะมากนะครับ
อยู่ในวัดไผ่สะเดาเลย
อ่าอยู่ที่วัดแล้วก็ข้างถนนนะครับก็งานนี้เราจัดเองนะครับเราลงทุนเองนะครับอ่าใช้เงินประมาณลงทุนก็ประมาณ
ครับผม ครับ
สองแสน จัดงาน
ครับ
นะครับมีอ่าดนตรีแล้วก็รำวงย้อนยุคนะครับแล้วก็ร้านค้านะครับประกอบกับอ่าใครที่จะไปหาอะไรกินเราแนะนำให้ไปวัดนะครับเรามีที่พื้นที่จอดรถอยู่ข้างๆนะครับมาถึงปุ๊บท่านเห็นป้ายเลยว่าลานจอดรถของสวนน้ำ
ครับ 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 ครับ
จอดฟรีครับเราไม่ได้เอาสตางค์นะครับเพราะว่าเราระวังตรงนี้ไว้หมดแล้ว ทีนี้ขึ้นอยู่กับหลายๆท่านนะครับที่จะมีความพร้อม
ครับ
เผื่อเวลาสละเวลาหรือวางแผนการเดินทางให้ดีนะครับอยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับได้มานะครับ
ครับ
รับพระแจกฟรีเพราะเราถือว่ารอบนี้อาจจะเป็นรอบสุดท้ายที่เราจะแจกพระสองแสนองค์ขึ้นอยู่กับบุคลากรหรือบุคคลที่จะมารับแจก
ครับ ครับผม
ถ้าหมดก็จบนะแต่ถ้าท่านใดบอกว่าผมมาคนเดียวแต่อยากจะเช่า ต่างหากได้ไหมพระแจกเนี่ยเอาไปฝากลูกฝากหลานให้ติดต่อหน้างานได้เลยครับเพราะว่าจะมีกรรมการดูแลเรื่องตรงนี้อยู่นะครับท่านอาจจะไม่ต้องใช้เงินเยอะอาจจะใช้คนหนึ่งเนี่ยไม่เกิน
ครับ
ห้าพัน แต่ท่านได้พระเป็นถุง
ครับผม
นะแต่บางคนถามนะพระยาชินชรขายโลเท่าไหร่
ฮะ
มีผมพูดเลยนะโลละล้านครับ
มี คือ
อ่า
ไอไอไอคนที่ปากไม่ดีนะครับมีโรงงานปั๊มเองนะครับ คือแสดงว่ามันดูคลิปเดียวเขาให้สองล้านสามล้านนะครับไปหามาเลยช่วงช่วงนี้งานหายากด้วยมาคอยติดตามส่องส่องใหญ่ชินบัญชรเลยว่าเฮ้ยพี่ใหญ่ผมขอติดตามพี่ใหญ่ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะเดี๋ยวผมจะมาจะเอาเงินล้านจากพี่
อืม อืม
มาแจ้งเลยนะครับ ว่ามีไม่มีไอ้พวกส่วนใหญ่ไม่มี
ก็อย่างที่บอกอะหลังจากที่เราเปิดตัวเรื่องพระเนี่ยเราคิดว่าเรามีเยอะแยะมากมายนะครับปัจจุบันเป็นไงหีบขึ้นมาเพียบเลย
ครับ ครับ นี่นี่
นะโอ่งก็มาเป็นโอ่งเลย
ปัจจุบันเป็นหีบนะครับแล้วคนที่ซื้อเป็นหีบนะครับ
อ่า
ไม่คนไม่ใช่คนธรรมดา
อ่าส่วนใหญ่ก็
เป็นมหาเศรษฐีเลย
อ่าทั้งนั้นนะครับ
ครับ หลายคนที่ผมไปเปิดไปเปิดหีบมานะครับพี่ใหญ่พี่ใหญ่ของพี่ใหญ่ใส่หีบหรือใส่อะไรมาตอน
ของผมใส่ตู้เย็นครับ
ไม่ตู้เย็นเก่าเหรอ
ตู้เย็นโตชิบ้าฮิตาชิ
อ่าทำไม
เก่าไหม นี่เก่าแน่นอน
อ่า
ไอไอหีบเนี่ยผมไม่มีหรอกไอหีบแบบนั้นอะนะไอที่เขามีกันผมก็บอกว่าพระผมก็สมัยก่อนเนี่ยเก็บดีสุดคือในตู้เย็น
อ่า ครับ
อันนี้ดีสุดแล้วนะ เพราะว่าตู้เย็นเนี่ยเวลาเอาพวกโฟมพวกอะไรออกเนี่ยมันจะเป็นเหล็ก
ครับ
พระจะใส่ได้เยอะที่สุด
อ๋อ
ถามว่าตู้เย็นหนึ่งอ่ะอ่าเป็นแสนนะ
ครับผม
อ่าพระเลยเยอะไง
นี่นะครับใหญ่ชินบัญชรไม่ตื่นเต้นกับพระที่เปิดเป็นหีบ
เราถือว่าเรามีเพื่อนแล้วไงมีพันธมิตรไง
อ่ามีเพื่อนเอ้ยมีเพื่อนแล้ว
ไม่ใช่ว่าเอ้ยเรามีคนเดียวโชว์อยู่คนเดียวเออนี่ไอ้นั่นก็มีเอ้าไอ้นี่เก๊ไอ้นั่นก็ต้องเก๊เหมือนกันดิ
แต่ เออ
อ่ะก็ไปวิเคราะห์กันเอาเองว่า ดีใช่ถึงไม่ถึงอันนี้ต้องไปตัดสินใจกันเอง
แล้วก็อย่าไปปรามาสคนที่มีพระนะครับเขามีความรู้มีลูกเมียมีการศึกษามีฐานะ
อ่า
แล้วไม่ต้องบอกว่าเป็นภาระลูกหลาน
ใช่
คือถ้าถ้าเป็นภาระลูกหลานเขาไม่ซื้อพระตั้งแต่ต้นแล้ว
ใช่
ครับตอนแรกตอนแรกของพี่ใหญ่บอกว่าเป็นภาระเป็นภาระเป็นภาระก็ไม่ต้องมา
อ่าไหมเราก็เราก็จัดระเบียบดีนะไอ้เพราะที่นี่ถือว่าเป็นที่ท่องเที่ยวแลนด์มาร์ค
นี่ ครับผม ครับผม
อ่าเร็วๆนี้ก็จะประกาศเป็นของจังหวัดแล้ว
ครับผม
นะก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดอันดับสองของประเทศไทย
ใหญ่ที่สุดในภาคกลางคุยได้
นะครับ อ่า ถ้าถ้าภาคกลางเสร็จผมแน่นอนเพราะว่าไม่มีใครสร้าง
อ่ะ ครับ
ไม่มีใครสร้างแน่นอนเพราะว่าต้องไปทางใต้อย่างเดียว
ไม่มี อ่า
อ่าแล้วเราประกอบว่าเราทำแลนด์มาร์คด้วย
ครับ
ก็เป็นหนึ่งเดียวเลยครับก็มีทั้งสวนพระเครื่องพญานาคอ่าไดโนเสาร์สวนน้ำมีหมดนะครับเร็วๆนี้ก็จะขึ้นสวนน้ำอีกอีกแปลงหนึ่งเหมือนกันแต่รอก็ประมาณอยู่ครับ
ตัวน้ำ ครับ อ่ะ ครับผม นี่นะครับบารมีสมเด็จโต ขอบคุณมากครับพี่ใหญ่ครับสวัสดีครับ
ครับผม